ดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแท็กเตอร์สาขาระยองนะคะ พูนเสมอแท็กเตอร์จะมีอยู่ สอง สาขาด้วยกันนะคะ สาขาระยองอยู่อำเภอแกลงตำบลกองดิน แล้วก็สาขาที่สองนะคะจะเป็นสาขาลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ วันนี้นะคะกุ้งจะพาลูกค้านะคะ มารีวิวรถก่อนการจัดส่ง วันนี้จะมีรถจัดส่งอยู่ สอง คันด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่รถคันแรกนะคะ เป็นรถรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะคะ คันนี้นะคะเอ่อเป็นยางหน้าใหม่นะคะ เปลี่ยนยางหน้าใหม่นะคะ สีใบดันคันล่างลูกค้าให้เก็บให้นะคะ สวยๆกันไปเลยทีเดียว ตัวนี้ เอ่อเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรอง เปลี่ยนทุกกรองตามมาตรฐานของพูนเสมอแท็กเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง คันนี้เรามีเปลี่ยนหลังคาที่มันแตกนะคะ เปลี่ยนไปให้ใหม่หลังคานี้เป็นหลังคาของพูนเสมอเลยนะคะ เป็นหลังคาเอ่อไฟเบอร์นะคะ มันจะเหนียว คุณสมบัติมันจะเหนียวทน ไม่แตกง่าย ไม่กรอบ เหมือนเอ่อที่ที่ไหนนะ ของของคูโบต้ามันจะเป็นของพลาสติกนะคะ แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้เช็ดนะคะ กุ้งขโมยเอามารีวิวก่อนนะคะ อยากให้ลูกค้าได้เห็นรถก่อนการจัดส่งนะคะ รถคันนี้นะคะ สวยนะคะ สวยมากๆเลยทีเดียว ยางเปลี่ยนยางใหม่เลยสี่เส้นนะคะ คุ้มมากๆสำหรับคันนี้นะคะ ค่ะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้อุปกรณ์ไป สอง ชิ้นนะคะ ใบดันหน้ากับตัวตัดหญ้านะคะ เป็นของ แอล ซี เอส นะคะ ขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรเนี่ยเป็นขนาดวงตัดนะคะ ถ้าใครอยากจะซื้อแยก ใครมองหาตัวตัดหญ้าอยู่ขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรนะคะ เหมาะสำหรับรถรุ่น สามสิบ จนถึง สี่สิบ ได้เลยนะคะ ดูขนาดล้อนะคะ ดูดูวงดูลูกค้าอาจจะถามว่ามันคุมล้อไหมนี่อยู่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่า ตัว หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรนะคะ รวมกล่องแล้วจะอยู่ที่เมตรยี่สิบ รวมขาสกีประมาณ หนึ่ง เมตรยี่สิบเจ็ด เซนนะคะ โดยประมาณนะคะ ตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวนะคะ เอ่อ เป็นชุดใหม่ไปเลยนะคะ แล้วก็ดูยางนะคะ ยางใหม่นะคะ ยางสวยๆเลย สำหรับรถคันนี้นะคะ ค่ะ ก่อนการจัดส่งกุ้งจะพาลูกค้านะคะ มารีวิวรถก่อนการจัดส่งนะคะ รถคันนี้เช็คระบบไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ที่ต้องพาลูกค้ามารีวิวรถก่อนการจัดส่ง จะได้รู้ว่ารถเราตรงปกถึงจะสั่งซื้อออนไลน์นะคะ รถคันนี้ส่งลูกค้าจังหวัดระยองนะคะ คันถัดมาจัดส่งที่ นครปฐมนะคะ ชุดรถคันนี้เป็น แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี นะคะ ลูกค้าสั่งจองเป็นตัวใบดันแล้วก็ตัวตัดหญ้าใหม่เช่นเดียวกันนะคะ ใบดันคันนี้เป็นใบดันใหม่เลยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะ เดิมเป็นตัวเปล่ามานะคะ ยางเป็นยางเดิมๆเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารก็เดิมๆเลยนะคะ ดูยางนะคะ ยางยังเดิมๆอยู่ไม่ได้เปลี่ยนยางเลยนะคะสำหรับ สามสองศูนย์แปด เอส พี คันนี้สวยมากๆ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตัวหลังคาหลังคาเดิมนะคะ หลังคาตัวนี้จะเป็นของคูโบต้าเป็นหลังคาพลาสติกนะคะ รถคันนี้จะเดิมๆทุกอย่างนะคะ ตอนเก็บงานลูกค้าให้เก็บตัวสีของตัว บันไดนะคะเก็บให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะยางหลังสวยมากๆเลยทีเดียว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ติดตั้งเป็นชุดตัดหญ้าขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรเหมือนกันนะคะ จะส่งที่นครปฐมนะคะขอบพระคุณลูกค้านครปฐมมากๆเลยนะคะที่ให้ความไว้วางใจพูนเสมอแท็กเตอร์สั่งซื้อทางออนไลน์นะคะตอนนี้นะคะยอดจองรถร้านเรานะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นออนไลน์ทั้งหมดเลยนะคะลูกค้าท่านใดนะคะสนใจอยากซื้อเอ่อผ่านช่องทางออนไลน์นะคะไม่สะดวกมาทดสอบระบบนะคะติดต่อมาที่กุ้งได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ นะคะ ราคารถคันนี้อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ส่วนคันนู้นนะคะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่งจังหวัดระยองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะไม่สะดวกเข้ามาทดสอบระบบนะคะ ขอรูปขอคลิปเพิ่มเติมหรือว่าคลิปที่กุ้งจัดทำอาจจะยังไม่พอใจยังกังวลอยู่ นัดวิดีโอคอลกันเลยนะคะอยากให้ดูอะไรเพิ่มเติมกุ้งจัดให้ได้เลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะรถไม่ต้องรถไม่ตรงปกเพราะว่าก่อนจองก่อนจองเนี่ยรถก็สวยระดับหนึ่งแล้วทีนี้พอจองแล้วลูกค้าอาจจะอยากให้เก็บงานเพิ่มตรงไหนนะคะกุ้งไม่คิดเงินนะคะเก็บงานให้สวยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะในการติดตามรับชมคลิปและอย่าลืมกดติดตาม ช่อง YouTube อันนี้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารรถเข้าใหม่โปรโมชั่นดีๆจากทางร้านนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ